สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ น่ารักน่ารักสดใสสดใสแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนมีเรื่องตื่นเต้น <laughs> เมื่อเช้าเราไปส่งลูกชาย แล้วนะคะวันนี้ไม่ได้เข้าตลาดดวงแก้วนะคะ ทุกคน แล้วก็มาตลาดปทุมสายในนะคะ ทุกคนทีนี้ได้ยินประกาศ3 โล 20 3ชอบของถูก ของถูกก็ต้องไปดูด้วยนะคะว่า มันถูกแล้วมันดีหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ3 โล 20เนี่ย มะม่วงอะแบบลูกบะเอกเลยนะ ลูกบะเอกเลยเนี่ยเห็นไหม มันลูกใหญ่มากอะ3 โล 20นะคะ คิด รู้ไหมว่าหนูจัดมากี่โลเขาใส่ถุงละ3 โลเนาะ20หนูจัดมา3 ถุง <laughs> เนี่ยหนัก9 กิโลนะคะ ทุกคน9 โล 10 โล เพราะว่ามันอะไรนะ <laughs> ยกไหวไปได้เดี๋ยวจะยกไม่ยกทีละ3เนาะเนี่ย นะ แต่ว่า อีกถุงหนึ่งน่ะ ก็แบ่งให้รปภไป2 ลูก แล้วก็ไปแบ่งให้เพื่อนข้างบ้านอีก2 ลูก แต่เอาเก็บมาไว้ทำคอนเทนต์ก่อนอีก2 ถุง กลัวไม่ได้ทำคอนเทนต์นะคะทุกคน3 โลแต่ลูกมันใหญ่เนี่ยดูดิเขาบอกว่าเขียวเสวยใหญ่ค่ะทุกคน เขียวเสวยใหญ่ ใหญ่จริงๆนะคะ ลูกใหญ่มาเอ็กเลยนะ3 โล 20บาททุกคน <laughs> เอามา3 ถุงเนาะโอ้ เขากลับไปเอานะเขาแถมให้ลูกนึงนะคะ เพราะว่าพอตอนแรกเอาไปก่อนนะ2 โลนะเอาไปไว้ที่รถนะคะ แล้วตอนจะกลับบ้าน เอ๊ะ เอาไปฝากข้างบ้านสักถุงนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปเอาอีกถุงนึงเขาแถมมาให้อีกลูกนึงนะคิดดูนะคะ มันต้องถึง10 โลได้นะ นี่แล้วก็ได้ข้าวโพดปิ้งมา ได้ข้าวโพดปิ้งมานี่ ได้ข้าวโพดปิ้งมา <laughs> ลาบปลาดุกมาค่ะ กินเช้านี้เนาะลาบปลาดุกนะคะ แล้วมีหน่อไม้ต้มเนี่ยหน่อไม้ต้มเนี่ย ถุงละ 30ได้ข้าวขนมปัง3 ชิ้น ตอนแรกนึกว่า3 ชิ้น 20นะคะ นี่3 ชิ้น 25ก็ถือว่าแพงกว่าตลาดโน้นนะคะต้มและไข่เป็ดค่ะ25 บาท3 ลูก ข้าวเหนียวหมูทอดไข่ต้ม น้ำพริก เมื่อวานไปซื้อน้ำพริกมานี่เป็นแจ่วปลาร้านะคะทุกคนเดี๋ยวตอนกินข้าวจะถ่ายลงให้ดูนะ <laughs> ความเอ็นดู ไว้สงสารคนแก่ อันนี้สงสารคนแก่เนาะจริงๆของเราก็ยังมีอยู่นะ สามแพ็ค100นะคะ แต่ก็ซื้อมาแพ็คเดียวพอนะคะเพราะกินไม่ทันนะคะพอกินคือมีมะม่วงนะคะ3 โล 20 3 โล 20นะคะทุกคน เนาะ <laughs> มันก็แบบมันก็ตื่นเต้นมากนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย3 โลไปดูโอ้โหมะม่วงก็ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนค่ะ เนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่ว่ามันตื่นเต้นดี <laughs> กับข้าวมื้อเช้าเนาะ ก็นี่นะคะก็มีไข่ต้มนะคะไข่ต้มนะคะนี่เป็นไข่เป็ดนะคะ จะมีหมูทอดนี่หมูทอดร่วมนะคะมีไก่มีหมูสามชั้นมี หมูทอดเนาะทุกคนอร่อยมาก แจ่วปลาร้าคือกลิ่นหอมหอมนะคะแล้วก็ คือรสชาติมันถูกปากมากๆนะคะทุกคนอร่อยนะคะ ลาบปลาดุกเนาะอันนี้ใบ มันนี่ค่ะนี่ลาบปลาดุกนะคะเช้านี้เนาะข้าวหนูนะคะตอนเช้า อันนี้ผักนะคะ หนูจะกินได้2 มื้อ แต่วันนี้จะพยายามกินให้หมด โอ๊ย นี่เริ่มอืดมากแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ถือกินได้เยอะนะคะ เพราะว่านั่นอย่างที่หนูบอกอ่ะ หนูกินข้าวอย่างทุกทีหนูซื้อมากล่อง30 บาทนะคะ หนูก็จะกินเช้าเที่ยง แล้วหนูก็จะอยู่ได้เย็นเย็นเลย น้ำพริกปลาร้า ข้าวคำสุดท้าย <laughs> ไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคนเนี่ย หนูกินได้ไม่เยอะเนี่ย อันนี้ก็เก่งมากเลยนะคะ กินหมดห่อเนี่ยค่ะ ลืมไปว่าเงาะมันลูกใหญ่ มะม่วงเขียวเสวยใหญ่ค่ะ เห็นแม่ค้าเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ 3 โล 100ค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากนะคะ นะคะ 3 โล 100นะคะ เขาใส่เป็นถุงนะ ถุงละ3 โล 3 โลนะคะ ได้มา3ถุงนะคะ แบ่งให้เพื่อนบ้านด้วยเนาะ มะม่วงมะม่วง ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะไม่ได้พลาดชมคลิปต่อๆไปของหนูนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ